ร้อยเหลี่ยมรักตอนที่19ร่างบางซีดเซียวของอินชมพูนอนหลับบนเตียงด้วยฤทธิ์ของยานอนหลับที่หมอให้เอาไว้เพื่ออยากให้เธอได้พักผ่อน ทุกคนในบ้านธินพงศ์กับบ้านอรรถการมารวมกันอยู่ที่โรงพยาบาล และเฝ้ารอคอยการฟื้นขึ้นมาของอินชมพูอย่างใจจดจ่อ หญิงสาวค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้น เธอมองเพดานด้วยความรู้สึกงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสิ่งแรกที่เธออุทานขึ้นมาก็คือ เอื้อดาว เอื้อ สรุตที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำถลาเข้ามาหาคนรัก ด้วยความดีใจที่เห็นเธอตื่นขึ้นมา หลังจากที่หลับยาวนานถึง2 คืน อิน ตื่นแล้วเหรอ พี่ดีใจที่สุดเลย ยายอิน พ่อกับแม่อยู่นี่ลูก ท่านนายพลอาทรกับคุณหญิงกุมมือลูกสาวไว้ด้วยความเป็นห่วง คุณหญิงจันฉายเอาแต่ร้องไห้สงสารลูกสาวจนแทบจะพูดอะไรไม่ออก ป้าก็อยู่นี่นะลูก ป้าแก้วกับครูอิงออนก็มานะคะคุณอิน ป้าแก้วบอกขึ้นพลางเช็ดน้ำตาป้อยๆอย่างดีใจที่หญิงสาวฟื้นขึ้นมาเสียที เอื้อล่ะคะ เอื้อเป็นยังไงบ้าง อินชมพูยังคงจดจ่ออยู่กับผู้เป็นน้องสาว อะไรกันยายอิน ฟื้นขึ้นมาก็ถามหานางนั่นเชียว มันทำกับเราสักขนาดนี้ยังมีแก่ใจไปถามหา ดูซิเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะนางเอื้อดาว โถเจ็บมากไหมลูก คุณหญิงตรงเขาลูบหน้าลูบหลัง น้ำตาทำท่าจะไหลขึ้นมาอีกรอบ เพราะพวกเราทุกคนค่ะ ที่ทำให้น้องต้องเป็นแบบนี้ อินอยากรู้ค่ะว่าเอื้อเป็นยังไงบ้าง อินไม่สบายใจเลย อินชมพูบอกอย่างกังวล พร้อมกับมองทุกคนอย่างอ้อนวอน จนท่านนายพลต้องถอนหายใจยาวและยอมบอกขึ้นตามตรง อยู่ในคุก โธ่เอื้อไม่น่าเลย หญิงสาวครางด้วยความรู้สึกเสียใจที่ตัวเองเป็นสาเหตุทำให้เอื้อดาวต้องเป็นแบบนี้ เธอเองก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอทำจะก่อเกิดความแค้นเล็กๆให้กับเอื้อดาว จนเรื่องมันลุกลามใหญ่โตจนถึงขนาดนี้ มันอยู่ในคุกน่ะดีแล้วจะได้ไม่ออกมาทำร้ายใครอีก เด็กอะไรร้ายกาจทั้งที่เราหรือก็เลี้ยงดูอย่างดีเท่าๆกับลูกในไส้ยังไม่รู้จักบุญคุณ คุณหญิงจันฉายพูดถึงอีกฝ่ายอย่างนึกชิงชัง นั่นสิคะ ป้าเองก็ไม่คิดเลยว่าคุณเอื้อจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ ป้าแก้วเองก็รู้สึกผิดหวังมากที่เอื้อดาวที่นางเอ็นดูนักหนา ถึงกับโกรธอินชมพูที่นางเลี้ยงมาเองกับมือเมื่อตอนที่เอื้อดาวตกบันได ไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะเป็นการจงใจของเอื้อดาว จะโทษเอื้ออย่างเดียวก็ไม่ยุติธรรมหรอกค่ะคุณแม่ พวกเราทุกคนก็มีส่วนผิด ที่รู้เท่าไม่ถึงการสร้างรอยแผลเล็กๆให้กับเขา จนมันลุกลามกลายเป็นแผลเวอะหวะจนยากจะแก้ไข อินรู้ค่ะว่าสิ่งที่เอื้อทำมันผิด แต่ถ้าเอื้อเขาสำนึก มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่เอื้อจะไม่ติดคุก อินชมพูเอ่ยถามท่านนายพลอย่างเกรงใจ เห็นทีจะยากนะเพราะคดีนี้เป็นคดีอาญา ท่านนายพลส่ายหน้าท่านเองถึงจะโกรธเอื้อดาวอย่างไรก็ยังเป็นหลานในไส้จะให้ตัดก็คงจะตัดไม่ขาดเพราะเอื้อดาวก็เป็นลูกสาวคนเดียวของน้องชายท่านถ้าพ่อแม่ของเอื้อดาวยังอยู่เธออาจจะไม่ใช่คนแบบนี้ก็ได้ แล้วถ้าอินไม่เอาเรื่องล่ะคะให้เราถอนแจ้งความ ทำให้เป็นคดีวิวาทธรรมดาได้ไหมคะคุณพ่อ เลือดโชกอย่างนั้นน่ะเหรอ วิวาทธรรมดา สรุปที่ตลอดเวลานั่งเงียบมาโดยตลอดเอ่ยประชดด้วยความน้อยใจเขานั่งอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลาแท้ๆแต่คนที่เธอเอ่ยถึงเป็นคนแรกด้วยความเป็นห่วงกลับเป็นเอื้อดาวที่คิดจะฆ่าเธออย่างเลือดเย็น นะคะพ่อบอกตำรวจว่าเราแค่ทะเลาะกันธรรมดาแล้วบังเอิญมีดมันเฉี่ยวตัวอินตอนสู้กันเอื้อทำไปเพราะบันดาลโทสะ เอื้อชมพูยังคงกล่าวต่อโดยไม่สนใจชายหนุ่ม พ่อจะลองดูก็แล้วกันนะแต่อย่าหวังอะไรให้มาก ท่านนายพลบอกก่อนจะเดินออกไปจากห้องเงียบๆอย่างคิดไม่ตกว่าหากเอื้อดาวรอดพ้นจากการติดคุกขึ้นมาจริงๆจะมีชะตากรรมชีวิตอย่างไรเพราะหากจะให้รับอุปการะเช่นเดิมท่านก็คงทำใจลำบาก ทุกคนในห้องนั้นมองสีหน้าทุกข์ร้อนจริงจังของอินชมพูสลับกับสีหน้าบูดบึ้งของสรุตด้วยความอึดอัดกับสถานการณ์ตึงเครียด คุณหญิงทั้งสองหันมามองหน้ากันก่อนที่คุณหญิงอารีจะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อนเมื่อความตึงเครียดดูเหมือนจะแผ่ซ่านหนักขึ้นเมื่อต่างคนต่างไม่ยอมพูดอะไรกันเลย ฉันว่าพวกเราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะให้หนุ่มสาวเขาคุยกันไปเถอะยังไงยายอินก็ฟื้นแล้วเราไปอาบน้ำอาบท่าแล้วค่อยมาใหม่ แต่ คุณหญิงจันฉายยังคงลังเลเพราะเป็นห่วงลูกสาวต่อเมื่อถูกกึ่งจูงกึ่งลากจากฝ่ายเพื่อนรักจึงยอมออกมาทิ้งให้อินชมพูอยู่กับสรุตตามลำพัง ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณเมื่อไม่มีใครยอมพูดอะไรอยู่นานอินชมพูเสหันหน้าไปอีกด้านสรุตมองอาการนั้นของเธอก่อนจะอดไม่ไหวต้องเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อน คิดดีแล้วเหรอที่จะให้เอื้อดาวออกมาจากคุกคนที่ทำร้ายได้แม้กระทั่งพี่สาวของตัวเองที่ยอมแม้กระทั่งสละหัวใจให้กับตัวเองได้ลงคอยังคิดว่าเขาจะสำนึกบุญคุณตัวเองอยู่ ยังคิดว่าเขาจะสำนึกบุญคุณตัวเองอยู่อีกเหรอ ชายหนุ่มประชดพร้อมกับลุกขึ้นยืนมองอีกฝ่ายนิ่งๆ แต่ถึงยังไงเอื้อก็เป็นน้องของอิน แล้วเขาล่ะเคยคิดว่าอินเป็นพี่ไหม นั่นเป็นเพราะอินแย่งความรักจากพี่รุธมาทั้งที่อินเองก็รู้ว่าเขาคิดยังไงกับพี่เพียงแต่อินไม่รู้ว่าเอื้อเขาจะรักพี่รุธมากขนาดนี้ ถ้าอินรู้ หญิงสาวหยุดชะงักเพื่อกล้ำกลืนก้อนสะอื้นที่แล่นมาจุกที่คอหอย ถ้าอินรู้แล้วยังไงอินจะไม่ยอมรับรักพี่แถมยังจะคอยหลบหน้าพี่อย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม พี่ไม่ใช่สิ่งของนะอินที่พอพี่เบื่อแล้วก็โยนไปให้น้องใช้ต่อ ชายหนุ่มเสียงดังอย่างมีอารมณ์ที่อินชมพูผู้เคยแก่นแก้วอยากเอาชนะทุกอย่างกลับกลายมาเป็นอินชมพูผู้เสียสละจนน่าหมั่นไส้ อินไม่เคยคิดอย่างนั้น อินไม่คิดแต่อินทำ แล้วพี่รุจจะให้อินทำยังไงจะให้อินลอยหน้าลอยตามีความสุขสมหวังทั้งที่รู้ดีว่าเอื้อดาวกำลังเจ็บปวดอยู่งั้นเหรออินทำไม่ได้หรอก หญิงสาวเสียงเครือชายหนุ่มทรุดตัวลงนั่งตามเดิมก่อนจะถอนหายใจยาวออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความกรัดกรุ่ม แล้วถ้าเอื้อดาวออกมาจากคุกได้จริงๆคิดว่ามันยุติธรรมกับวิสาขาเหรอ จะให้เขาต้องมาตายเพราะความหึงหวงบ้าๆบอๆของเอื้อดาวทั้งที่พี่ไม่เคยคิดพิศวาสเขาเลยสักนิดอย่างนั้นเหรอ สรุตย้อนถามอินชมพูเบิกตากว้างหันมามองเขาโดยทันที พี่รู้ ใช่อินไม่สงสัยบ้างหรือไงว่าพี่มาทันเวลาได้ยังไงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ สรุตบอกขึ้นพลางมองไปทางโทรศัพท์ของเขาที่วางทิ้งไว้อยู่บนโต๊ะ อินชมพูนึกขึ้นมาได้ว่าเธอกำลังจะโทรหาเขาพอดีแต่ยังไม่ทันที่เขาจะรับสายเธอก็วางมันเอาไว้ตามเดิมเมื่อได้ยินเสียงกุกกักอยู่ในห้อง โชคดีที่อินโทรหาพี่ตอนนั้น อินเคยคิดไหมว่าถ้าอินไม่โทรหาพี่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นป่านนี้คงไม่ได้มานอนต่อล้อต่อเถียงกับพี่อย่างนี้หรอก พี่ได้ยินทุกอย่างเหรอใช่ ชายหนุ่มบอกขึ้นก่อนจะนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเขาโทรศัพท์หาอินชมพูหลายครั้งด้วยความเป็นห่วงกับอาการท้องเสียของเธอแต่หญิงสาวก็ไม่รับสายเสียทีจนกระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมงขณะที่เขากำลังจะกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานเธอก็โทรเข้ามาเขามัวแต่คุยกับคุณหญิงอารีเกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดบนเวทีจึงรับสายเธอช้าไปแต่เมื่อเขากดรับเขาก็ได้ยินเสียงเธอตวาดถามใครคนหนึ่งและไม่นานเสียงกุกกักต่างๆก็ดังขึ้นเขาเองก็ไม่แน่ใจจึงเดินออกมาจากงานหลบเข้าไปในบ้านเพื่อตั้งใจฟังเสียงนั้น เสียงขาดห้วงไม่ได้ยินชัดเจนแล้วก็ต้องตกใจจนตัวชากับถ้อยคำสนทนาของอินชมพูกับใครคนหนึ่ง ชายหนุ่มเดินแกมวิ่งไปที่รถแต่สวนกับคุณหญิงอารีที่กำลังจะออกมาตามเขาเมื่อเห็นว่าใกล้ได้เวลาที่จะกล่าวขอบคุณแขกแล้วจะออกไปไหนตารุธนี่ใกล้จะได้เวลาแล้วนะท่านนายกก็มานะลูก คุณหญิงว่าพลางดึงบุตรชายให้เดินเข้ามาแต่ชายหนุ่มขืนตัวไว้ ผมไปไม่ได้ครับแม่ผมต้องไปช่วยอิน เขาบอกสั้นๆก่อนจะผลุนพลันขึ้นรถออกไปแต่คุณหญิงยังไม่เข้าใจอยู่นั่นเองจึงดึงตัวเขาไว้ เกี่ยวอะไรกับยายอินหรือว่าอาการหนัก คุณหญิงเลิกคิ้ว ชายหนุ่มจึงได้ยื่นโทรศัพท์ให้ผู้เป็นมารดาฟัง คุณหญิงเบิกตากว้างตัวสั่นระริกไปทั่วร่างก็พอดีกับที่ท่านนายพลกับคุณหญิงจันฉายเดินมาหาเจ้าของงานเพื่อจะลากลับเพราะเป็นห่วงอินชมพูจึงทันได้เห็นร่างส่วนเซจวนจะล้มของคุณหญิงอารี อารีเป็นอะไร เอื้อดาวกำลังจะฆ่าหนูอิน คุณหญิงอารีกรีดร้องก่อนจะฉุดแขนท่านนายพลกับคุณหญิงจันฉายให้ขึ้นรถโดยที่ทั้งสองยังไม่เข้าใจนัก สรุตออกเร่งความเร็วของเครื่องยนต์เต็มที่จนแทบจะชนกับประตูรั้วราคาแพงลิ่วของบ้าน ที่เอกชัยมาเปิดให้ไม่ทันใจเขาเร่งความเร็วอย่างที่ไม่เคยขับมาก่อนเลยในชีวิตคุณหญิงอารีตัวสั่นแต่ยังมีสติพอที่จะเปิดสปีกเกอร์โฟนของโทรศัพท์เพื่อให้ได้ยินการสนทนาของเอื้อดาวกับอินชมพู ยิ่งบทสนทนานั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่าไหร่ใจของเขาก็ร้อนรนหนักขึ้น เขารู้สึกว่าระยะทางจากบ้านของเขาไปบ้านของอินชมพูช่างไกลเหลือเกิน ภาวนาในใจว่าขอให้เขาไปทันอย่าให้เอื้อดาวทำร้ายอินชมพูได้เลย ข้างฝ่ายคุณหญิงจันฉายเมื่อได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรถึงกับเป็นลมหน้ามืดร้อนถึงคุณหญิงอารีที่ต้องควักหายาดมให้วุ่น นางเอื้อดาวนางคนสารเลวฉันอยากจะฆ่าแกนักถ้าลูกสาวฉันเป็นอะไรไปแล้วก็ฉันจะฆ่ามันซะ คุณหญิงจันฉายคำรามท่านนายพลกำมือแน่นอย่างโกรธแค้นจนแทบกระอักดวงตาเอื้ออารีที่เคยมีเสมอมาของท่านวาวโรจน์อย่างน่ากลัว ไม่ต้องถึงมือคุณหญิงหรอกถ้ามันแตะยายอินแม้แต่ปลายเล็บผมนี่แหละจะฆ่ามันเอง ท่านนายพลกัดฟันกรอดและเมื่อรถมาถึงหน้าบ้านทุกคนก็วิ่งกรูกันเข้าไปในบ้านสวนกับอิงอ่อนที่กำลังจะเดินไปดูอินชมพูเพราะได้ยินเสียงดังกุกกักภายในห้อง มีอะไรกันเหรอคะหน้าตาตื่นเชียวอิงอ่อนหน้าเหลอกับอาการของทุกคนที่ดูตื่นตระหนกและร้อนรนจนผิดสังเกต เธอนี่อยู่บ้านภาษาอะไรนะอิงอ่อนนางเอื้อดาวมันจะฆ่ายายอินอยู่แล้วยังไม่รู้ โทรมาก็สายไม่ว่างตลอดแย่จริงๆ คุณหญิงจันฉายต่อว่าแต่สรุปก้าวพรวดพรวดผ่านบันไดไปทีละ3ขั้นขึ้นไปบนห้องนอนของอินชมพูอย่างร้อนใจและโชคดีที่เธอไม่ได้ล็อกประตูตามที่อิงอ่อนบอกและภาพของอินชมพูที่หน้าแหยมือกุมท้องอย่างเจ็บปวดตามร่างกายโชกไปด้วยเลือดก็ทำให้เข่าเขาแทบอ่อนรีบตรงเข้าอุ้มร่างนั้นแนบไว้กับอกอย่างห่วงใยท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนโดยเฉพาะสองคุณหญิงถึงกับกรีดร้องไม่เป็นภาษา สรุปหยุดเล่าเมื่อเห็นใบหน้าของอินชมพูซีดเผือดหนักกว่าเดิมเธอช้อนสายตาขึ้นมองเขาก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาเงียบๆด้วยความรู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อินรู้ค่ะว่าสิ่งที่เอื้อทำมันผิดมาก ถ้าคุณวิเป็นเพื่อนของอินอินก็คงจะไม่ให้อภัยตามแต่ใจพี่รุธเถอะค่ะถ้าเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณวิอินก็คงไม่ขอร้องอีก พี่เองก็ไม่อยากให้เอื้อต้องมีชะตากรรมอย่างนี้หรอกนะแต่คนผิดก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอินคงไม่ว่าพี่ใช่ไหม อินชมพูพยักหน้าด้วยความหนักใจชายหนุ่มเอื้อมมือไปกุมมือซีดเซียวของเธออย่างปลอบใจ ทุกอย่างเป็นเพราะเอื้อทำตัวเองไม่เกี่ยวกับอินค่ะอินจะพยายามทำใจยอมรับหญิงสาวบอกขึ้นทั้งที่รู้สึกสงสารเอื้อดาวจับใจและหวังว่าเธอจะสามารถช่วยลดโทษของเอื้อดาวลงไปได้บ้างหากว่าจะไม่เอาเรื่อง ทางด้านนอกของโรงพยาบาลหมอเอ็มเดินสวนกับหมออีกคนด้วยความรีบร้อนจนเผลอชนเธอล้มลงจนแฟ้มเอกสารในมือกระจาย ขอโทษครับผมไม่ตั้งใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเองก็รีบไปดูคนไข้เห็นพยาบาลโทรมาบอกว่าเธอฟื้นแล้ว หมอสาวบอกขึ้นก่อนจะรีบลุกขึ้นชายหนุ่มมองอาการร้อนรนของเธอยิ้มยิ้มก่อนจะเอ่ยถาม คุณคงจะเป็นหมอเพิ่งจบใหม่สินะท่าทางถึงได้ไฟแรงนักคนไข้ VIP หรือไงถึงได้รีบร้อนขนาดนี้ทั้งที่นี่ก็เย็นมากแล้วเลยเวลางานมาเยอะ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะฉันเป็นหมอศัลยกรรมเพิ่งถูกขอตัวมาจากอเมริกาจบมาหลายปีแล้วส่วนคนไข้ก็ไม่ใช่เคส VIP ค่ะคนไข้ถูก refer มาจากระยองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสภาพแย่มากค่ะโชคดีที่มิสเตอร์เคนโฮย่าเป็นคนพบเธอลอยมาติดฝั่งอีกด้านของเกาะตอนเขาเข้าไปสำรวจสถานที่ถ่ายทำสารคดี ก็เลยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลที่โน่นแต่เขารู้จักกับผอ.โรงพยาบาลเราก็เลยนำตัวเธอมารักษาที่นี่ หญิงสาวเล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างรีบร้อนขณะที่มือควานหาเอกสารที่หล่นตามพื้นไปด้วยชายหนุ่มเห็นแบบนั้นก็รีบช่วยเก็บ คุณหมายถึงมิสเตอร์เคนเจ้าพ่อสารคดีชื่อดังน่ะเหรอ ค่ะฉันถึงได้บอกว่าเป็นโชคดีของเธอคนนั้นนี่ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะตายไปแล้วและดูท่าทางเขาจะห่วงเธอเอามากๆเลยนะคะ หญิงสาวว่าและลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แล้วตอนนี้คนไข้เป็นยังไงบ้าง ตอนมาแรกๆเธอหลับตลอดค่ะแต่ตอนอยู่ที่โน่น CPR ไปถึง2 ครั้ง พอสัญญาณชีพเริ่มคงที่คนไข้ก็เลยถูกส่งตัวมาที่นี่ตอนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจไว้อยู่เมื่อสักครู่พยาบาลโทรเข้ามารายงานว่าเธอลืมตาได้เองแล้วอาการก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆหญิงสาวบอกและเอ่ยขอตัวออกไปดูคนไข้อย่างร้อนใจชายหนุ่มมองตามร่างปราดเปรียวนั้นออกไปอย่างชื่นชมแต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรไปมากกว่านั้น หมอภพนรีเดินแก่วิ่งมายังโรงพยาบาลกลางดึกหลังจากผ่านมา1 สัปดาห์จากที่คนไข้ของเธอสามารถลืมตาได้เองและอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้แต่คนไข้ก็ยังคงหลับไหลเสียเป็นส่วนใหญ่และไม่มีทีท่าจะจำเหตุการณ์อะไรได้เลย หญิงสาวเดินสวนทางกับหมอเอ็มที่เผอิญขึ้นเวรด้วยกันพอดีชายหนุ่มขมวดคิ้วอย่างแปลกใจกับอาการรีบร้อนของเธอ หมอนรีคุณจะรีบไปไหน คนไข้ของฉันตื่นดีแล้วค่ะเธอดูเหมือนอยากจะพูดอะไรด้วยแต่เหมือนกับเธอจะนึกอะไรไม่ออกเสียทีวันนี้พยาบาลบอกว่าเธอครางชื่อหนึ่งออกมา หมอภพนรีบอกขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นจนหมอหนุ่มนึกขำกับอาการตื่นเต้นเกินเหตุของเธอที่เหมือนหมอเพิ่งจบใหม่ไม่เหมือนศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์การทำงานสูงมาจากเมืองนอกที่เจริญกว่า อย่างประเทศอเมริกาเช่นเธอ ผมชักอยากจะเห็นคนไข้ของคุณจริงๆผมว่างพอดีขอไปดูด้วยได้ไหม เชิญเถอะค่ะดีเหมือนกันหมอจะได้ช่วยฉันดูด้วยบางทีอาจจะมีเรื่องให้อายุรแพทย์อย่างคุณช่วยด้วยก็ได้ หญิงสาวบอกยิ้มยิ้มก่อนจะเดินนำเขาเข้าไปในห้องคนไข้คนนั้นโดยมีพยาบาลกำลังพยายามพูดคุยกับเธออยู่แต่ฝ่ายนั้นกลับกุมศีรษะคล้ายปวดหนักเวลานึกคิดอะไร ว่าไงคะคุณชื่ออะไร เมื่อครู่นี้ฉันเห็นคุณครางชื่อเอื้อดาว คุณชื่อเอื้อดาวหรือเปล่าคะ พยาบาลเอ่ยถามขึ้น ซึ่งชื่อนั้นกระทบโสตประสาทของวิสาขาเข้าอย่างจัง ไม่นะ ฉันไม่ใช่เอื้อดาว ฉันกลัวแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลย วิสาขาตะโกนก้อง ตัวสั่นอย่างหวาดกลัว จนพยาบาลเองยังตกใจ เป็นเวลาเดียวกับที่หมอทั้งสองเข้ามาในห้องพอดี หมอคะคนไข้อาละวาดอีกแล้วค่ะ พยาบาลรายงาน พบนรีรีบตรงเข้าไปดูคนไข้ที่มีผ้าพันแผลปิดอยู่หลายส่วนในร่างกาย ประกอบกับผมเผ้ายุ่งเหยิงทำให้มองหน้าเธอได้ไม่ชัดนัก ทำไมอยู่ๆคนไข้อาละวาดขึ้นมาได้ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ดิฉันเอ่ยชื่อเอื้อดาวออกไป ดูเหมือนเธอจะกลัวชื่อนี้นะคะ พยาบาลรายงาน หมอเอ็มชะงักกับชื่อนั้นก่อนจะตรงเข้าไปหาคนไข้ที่เริ่มจะรู้สึกคุ้นหน้า วิสาขาเหลือบสายตาผ่านเส้นผมรุงรังของเธอขึ้นมองหมอเอ็มอย่างขลาดๆชายหนุ่มตรงเข้าไปใกล้พร้อมกับขมวดคิ้วอย่างแปลกใจกับอาการของเธอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชื่อของเอื้อดาวที่ทำให้ฝ่ายนั้นดูหวาดกลัวจนน่าตกใจ คุณครับ คุณชื่อเอื้อดาวหรือเปล่า หมอเอ็มถามซ้ำแล้วพยายามสังเกตอาการของอีกฝ่าย วิสาขาชะงักเงยหน้าขึ้นมองหมอหนุ่ม ชายหนุ่มเขม้นมองก่อนจะเอื้อมมือไปเสยผมที่ปิดบังใบหน้านั้นแล้วเบิกตากว้างอย่างคาดไม่ถึง วิสาขาขมวดคิ้วขึ้นมองชายหนุ่มคล้ายจะจำได้แต่ก็กลับไปเป็นว่างเปล่าตามเดิม คุณรู้จักฉันเหรอ รู้จักสิโทวิ ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณอยู่ที่นี่เกิดอะไรขึ้นก็ไหนเอื้อดาวบอกว่าคุณกลับอเมริกาไปแล้วยังไงล่ะ ชายหนุ่มกุมมือสั่นเทาของอีกฝ่ายเอาไว้แน่นอย่างห่วงใย เอื้อดาวไม่นะฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะเอื้อดาว วิสาขายังคงคร่ำครวญพลางร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างหวาดกลัว วินี่อย่าบอกนะว่าคุณก็เป็นเหยื่อของเอื้อดาว ชายหนุ่มครางเสียงแผ่วอย่างสงสารกับสภาพของวิสาขาและนึกไม่ถึงเลยว่าเอื้อดาวจะโหดร้ายถึงเพียงนี้ คุณรู้จักเธอเหรอคะ หมอพบนรีเอ่ยถามอย่างแปลกใจ ครับรู้จักดีเธอเป็นเพื่อนสนิทของผมเราไปเที่ยวระยองด้วยกันแล้วก็หายตัวไปพวกเราเข้าใจว่าเธอกลับอเมริกาไปแล้วไม่นึกว่า ชายหนุ่มกลืนก้อนสะอื้นลงคออย่างสะเทือนใจวิสาขาคงจะตกใจกลัวมากถึงได้มีอาการหวาดกลัวเช่นนี้ ดีเลยค่ะการที่คุณเป็นเพื่อนสนิทของเธอคงจะสามารถทำให้เธอฟื้นความทรงจำได้รวดเร็วขึ้น หมอพบนรีบอกขึ้นอย่างดีใจ ขอบคุณมากนะหมอนรีที่ช่วยชีวิตเพื่อนของผมเอาไว้ผมต้องรีบไปบอกคนไข้อีกคนของผมเธอคงจะดีใจมากที่ได้รับข่าวนี้ ชายหนุ่มบอกขึ้นก่อนจะขอตัวไปยังห้องของอินชมพูที่อยู่ตึกเดียวกันกลางดึกทั้งที่มันควรจะเป็นเวลาพักผ่อนของอินชมพูแต่เพราะความร้อนใจเขาถึงได้ยอมเสียมารยาท มีอะไรว่าหมออินเพิ่งจะหลับไปไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะกว่าที่คนอื่นๆที่มาเยี่ยมจะยอมกลับได้ คนอื่นที่ว่าของเขาก็คือวรวิทย์ที่มาเยี่ยมอาการของอินชมพูตั้งแต่บ่ายจนค่อนคืนจึงได้ขอตัวกลับซ้ำยังจะขอเฝ้าเธอเป็นเพื่อนเขาอีกต่างหากกว่าจะกันท่าไล่กลับไปได้ แกตามมานี่เร็ว หมอเอ็มไม่พูดเปล่าแต่กลับฉุดแขนของเขาให้ลุกขึ้นซึ่งท่าทางร้อนใจของหมอเอ็มทำให้อินชมพูมองอย่างสงสัย มีอะไรล่ะคะหมอ ผมอยากให้เจ้ารุดไปดูคนไข้คนหนึ่งหน่อย หมอเอ็มบอกขึ้นยิ่งทำให้หญิงสาวสงสัยแต่เขาเห็นว่าเธอเพิ่งจะหายดี เลยเลือกที่จะไม่บอกกับเธอเพราะถ้าบอกเธอก็คงจะคะยั้นคะยอขอตามไปด้วยแน่แต่บาดแผลของอินชมพูค่อนข้างฉกรรจ์เขาไม่อยากให้เธอขยับตัวมากนัก คนไข้ของแกเกี่ยวอะไรกับฉันวะเถอะน่าเดี๋ยวแกก็รู้เอง หมอเอ็มบอกพลางทำท่าจะลากชายหนุ่มออกไปให้ได้แต่อินชมพูรีบลุกขึ้นแล้วเอ่ยถามอย่างสงสัยกับอาการแปลกๆของเขา บอกมาเถอะค่ะหมอยิ่งทำท่าแบบนี้อินก็ยิ่งอยากรู้ หญิงสาวถามพลางทำท่าจะลุกขึ้นยืนจนสรุตตกใจรีบลุกขึ้นมาประคอง ลุกมาทำไมล่ะอินแผลยังไม่หายดีเลย สรุตเอ่ยตำหนิก่อนหันมาทางเพื่อนรัก แกก็รีบบอกมาสักทีเถอะหมอเอ็มฉันเองก็อยากรู้เต็มทีแล้วทำท่ามีลับลมคมในแบบนี้ยิ่งทำให้น้องอินอยากรู้ คืนนี้เดี๋ยวไม่ได้หลับได้นอนกันพอดี ก็ได้ก็ได้วิสาขาเขาไม่ได้กลับอเมริกาอย่างที่พวกเราคิด หมอเอ็มบอกขึ้นอย่างตื่นเต้นแต่ผู้รับฟังทั้งสองกลับทำท่าเฉยเพียงแต่หันไปสบตากันแวบหนึ่งเท่านั้นสรุตถอนหายใจยาวก่อนจะหันมาทางหมอเอ็มและบอกขึ้นอย่างสะเทือนใจ วีเขาตายไปแล้วเอื้อดาวโกหกพวกเราเขาไม่ได้กลับอเมริกาแกจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมเรื่องนั้นเราสองคนรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะพวกเรารู้แล้วเพียงแต่อินขอร้องให้พี่รุธไม่บอกใครเท่านั้นเพราะเท่านี้เอื้อก็เจอโทษหนักแล้ว หญิงสาวบอกขึ้นพลางเช็ดน้ำตาที่เริ่มจะไหลรินขึ้นมาอีกเมื่อนึกถึงชะตากรรมของวิสาขาที่ต้องมาตายโดยมีน้องสาวของเธอเป็นต้นเหตุ ตายแล้วงั้นเหรอเข้าใจผิดแล้วตอนนี้วินอนรักษาตัวอยู่ที่นี่เขายังไม่ตาย คำบอกเล่าของหมอเอ็มทำเอาทั้งสองชะงักด้วยความตกตะลึงก่อนที่สรุจจะเขย่าตัวเพื่อนอย่างตื่นเต้นจริงเหรอวะไอ้หมอวิยังไม่ตายน้องอินวิยังไม่ตาย ชายหนุ่มตะโกนก้องอย่างยินดีก่อนจะโผตัวเข้ากอดอินชมพูหญิงสาวยิ้มรับทั้งน้ำตา ทั้งดีใจและโล่งใจที่วิสาขาปลอดภัยแล้ว รีบไปดูคุณวิเถอะค่ะอินขอไปด้วยหญิงสาวบอกพร้อมกับลุกขึ้นยืนแต่เพราะความเจ็บแผลที่ยังไม่หายดีจึงต้องกุมแผลตัวเองเอาไว้พร้อมกับทำหน้านิ่ว ผมว่าคุณอินรออยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าแผลยังไม่หายดี หมอเอ็มบอกแต่หญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธทั้งที่เจ็บมากแต่ก็กัดฟันตอบ อินไหวค่ะอินอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าคุณวิปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นผมจะให้พยาบาลเอารถเข็นมารับแล้วกัน หมอหนุ่มเมื่อเห็นว่าคงจะขัดเธอไม่ได้จึงสั่งให้พยาบาลนำรถเข็นมารับตัวเธอไปยังห้องของวิสาขา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะจุดจบของเอื้อดาวจะเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปหน้านะคะ